เจอของป่าจ้าทุกคน เพื่อนๆ คะ ผู้ใดเคยกินแน่นอจ้า แถวบ้านเอิ้นหอยเลื่อยจ้ะ แต่ว่าบางที่อาจจะเรียกหอยเดื่อ ย่างตลาดรอบนี้นี่คุ้มค่าขนาดค่ะพี่น้อง ได้กินของที่แบบเป็นของป่า ของที่ตัวเองชอบ ถุงนี้ถุงละ 200 นะคะ เพิ่นเลือกให้แล้วอย่างงามจ้ะ แต่ถ้าเราเลือกเอาก็ได้ค่ะ เลือกเอาก็หน่วยใดเต็มๆ แบบนี้นะจ้ะพี่น้อง เฮาก็เลือกเอาหน่วยนั้น เพิ่นบ่จ่อยแบบนี้เนาะ อันนี้ถุงละ 100 จ้า ถัดมาจะเป็นถุงละ 160 ค่ะ กิโลหนึ่ง แต่อันนี้บ่ได้เลือกค่ะ สิมีปนทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่แบบนี้นะจ้ะ แต่ถ้าเฮาเลือกเอาก็เอาเลือกได้หน่วยเต็ม หน่วยอิ่ม หน่วยพี แล้วก็เลือกเอาหน่วยใหญ่เนาะ เพราะเฮาสิเอาไปลวก แล้วก็มาจ้ามใส่ไม้ แล้วก็ย่างค่ะพี่น้อง นี่ได้แล้วค่ะ ถุงหนึ่ง กิโลหนึ่งพอดีค่ะ 200 บาทจ้ะ ให้ลูกชายเป็นคนเลือกนะคะ ตัวเองเป็นคนถ่าย ขออนุญาตพ่อค้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ถามเพิ่นว่าเอามาแต่ทางใดหอย เพิ่นก็บอกว่าเอามาจากทางภูจ้ะ เพิ่นก็ว่ามาจากทางภูพานแบบนี้นะคะ ทางเฮาหาบ่ได้แล้วค่ะ เอามาจากทางใดก็กินคือเก่าจ้ะพี่น้อง กินเนื้อมันเนาะ มันบ่เบื่อก็ว่าเป็นพอจ้ะ แต่กินมาก็บ่มีหยังผิดปกติได้ค่ะ ก็อร่อยแซ่บธรรมดา ร่างกายก็บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นค่ะ หนึ่งถุงเต็มๆ ค่ะพี่น้อง ให้ดูภาพอีกรอบหนึ่งจ้า เห็นรอบไหนก็ซื้อรอบนั้นค่ะทุกคน เห็นตอนไหนก็ตื่นตาตื่นใจจ้ะ ถามว่าแพงไหม ก็แพงอยู่นะคะทุกคน 200 บาทต่อกิโล ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ